มาชูมาโชว์นะ remember every, every time นะ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันแล้วกับช่วง
มาชูมาโชว์
วันนี้เราจะมาโชว์อะไรครับมาชู
โชว์นี้แล้ว
โชว์นี้เขาให้อะไรมาคะ
หนูไม่ remember
น้องไม่ remember เหรอ มันคือขนมเมอแรงเอาจริงๆยังไม่ได้ลองชิมนะ คือเขาส่งมาได้หลายอาทิตย์แล้วแหละขนมเมอแรงทุกคนก็รู้ก็อยู่ว่ามันเป็นไข่ขาวที่เขาตีๆแล้วใส่น้ำตาลแล้วเขาไปอบใช่ไหมลูก ผมเลยคิดว่ามันเป็นขนมธรรมดามากเลยอะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมอแรงกินดีกว่า
ใครอยากกินอันนี้กินกับน้องเลยนะคะ
<laughs> กินกับน้องเลยเหรอ แล้วแบร์ล่ะ
ยำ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 
<laughs> คือมันเป็นขนมที่แบบง่ายมากผมกับมาชูก็เลยไปเปิดดูใน YouTube มันง่ายมากเลยผมก็เลยอยากจะมาทำกินให้ดูดีกว่า ดูซิว่าขนมเมอแรงกับซื้อกินเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็มีหลายรสชาติมากเลยนี่เป็นสตรอเบอรี่แล้วมันก็จะมีคาราเมล มีหลายรสเลย อันนี้ก็เป็นอัลมอนด์ นี่รสอะไรลูก เห็ดเหรอแป๊บนึงนะ
เห็ดทอด
อ๋อเห็ดทรัฟเฟิล อันนี้เป็นรสเห็ดทรัฟเฟิล คือมันมีหลายรสชาติมากเลย
I think strawberry one is more yummy.
หรอ
รู้ไหม
รู้ไหมว่า
น้องน้อง grow up very big เพราะน้องมี pillow แบบนี้
เอาเหรอไหนลองยืนให้ให้ผู้ชมดูซิว่า glow up ขนาดไหนแล้วโอ้ชุดสวยจังเลยอ่ะ เราไม่จับตูดตรงไหนที่ห้ามให้คนจับคะลูก
อ่ะไม่ใช่ตรงนี้หรือตรงนี้
ถ้าสมมติมีคนมาจับมือต้องทำไงคะ
ต้องบอกป้าหรือ teacher น้องหรือมามี
ต้องบอกเลยใช่ไหมห้ามให้ใครมาจับใช่ไหมคะเพราะมันเป็น body ของน้องใช่ไหม
อ๋อเปล่า
แบจับนมเหรอแบขอยัง โอเคไปเราทำกันเลยไปเอาไข่น้องไปเอาไข่ไปเอาไข่ลูกไปเอาไข่ไปเอาไข่ มา มาลองกันคือ
Let's mix it.
let's mix it เริ่มแรกเลยแยกไข่มาชูส่งไข่ให้ป๊าป๊านะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันแค่นั้นเองพันนึงพันนึงพันนึง ฮุบ ฮุบ
Um,
How many egg we use cut
I I don't know.
เอา
อ๋อ โป
โอ้ ไหนน้องหัดพูดคำว่าสวัสดีไม่ใช่เหรอลองดูลองดูสิ ไม่ต้องอายไม่ต้องอายลูก
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้ลูกสวัสดีค่ะเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เอาขึ้นมาอย่างนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาชูปาจะให้น้องเป็นคนตีคนแรกก่อนเลย
เย้
Mix it อือหืออือหืออือหือเห็นไหมมันง่ายขนาดมาชูยังทำได้เลยใช่ไหม
Party mixing.
ปายืนได้ไหมอะที่ดู YouTube มานะครับเขาบอกว่าให้ตีจนมันเป็นฟองนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาล
เจ้าป๋าทำแรงมากเลยอ่ะ
อ่ะมาชูตามมาชูละ ว้าว <laughs> เกือบแล้วน่ะ ในคลิปนะเขาบอกว่าตีพอเห็นฟองขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ตัก sugar ใส่
How much?
one spoon ค่ะ
This one?
โอเคค่ะอย่าให้หกนะอย่าให้หกนะเอาใส่เลยใส่เลยใส่
ตาจะมันหดตาจะมันหดตรงนี้ อ่ะ
It's okay leave it there ถ้าใครมีเครื่องตีไฟฟ้าน่าจะง่ายกว่านี้นะ <laughs> เหนื่อยแล้วว่าอาตาน้องอะ ตามมาชู เอา
ตามมามีแล้ว
โอเคใส่น้ำตาลอีก one one spoon ค่ะต้องใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แกงกี ตีตีตี ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยตอนตีนี้แล้วก็นึกขึ้นได้ตอนสมัยพวกที่ผมเรียนมหาลัยนะครับแล้วก็ผมเรียนท่องเที่ยวโรงแรมใช่ไหมแล้วเขาให้ไปลองเขาเรียกอะไรบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมพี่ที่ทำงานอยู่บาร์เทนเดอร์เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ตอนอืมอืมหน้าตาเราเป็นยังไงใช่ไหมครับให้ดูที่ตอนเราเขย่านี้ตอนผมเขย่าผมก็เม้มปากแบบอืมอืมถ้าใครอยากรู้หน้าตัวเองเป็นยังไงลองไปเขย่าเช็คแล้วส่องกระจกดูนะครับผมว่าตอนที่อืมเป็นยังไงไม่เอา
I smell like cream.
Smell like cream เหรอป๊าป๊าเหนื่อยแล้วเนี่ย
อ่า
นี่ไงครับ
อาชิมสิ
เขาเลยมี Instagram ของ Paul and Kate ให้ไปสั่งซื้อไงครับ ถ้าใครอยู่ซิดนีย์หรืออยู่ประเทศไทยผมว่าสั่งซื้อดีกว่าง่ายเลยอยากจะกินทั้งทีมาทั้งตีอย่างนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับ เทรนด์คนที่ออกกำลังกายนะครับกำลังมาแรงจีเนนี่เขาบอกว่าไม่อ้วนตอนนี้ผมก็ออกออกกำลังกายนะครับอีก สองสาม เดือนผมก็จะเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นไม่ออก <laughs> โอเคครับมาชูมาโชว์ตอนนี้จะนั่นเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอฮะ ฮะ มา มาชูถืออันนี้นะ
ชู
ถืออย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่แบบนี้เลยใช่ไหมลูก
แล้วเขาตัดตรงนี้
ใช่ ที่เราดูมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
Easy peasy Easy peasy คนฟังไม่รู้เรื่องหรอกลูก Easy peasy
Lemon squeezy
Easy peasy
Lemon squeezy
Easy peasy
Lemon squeezy
โอเค
ไหม
จะได้กินไหมเนี่ย
แต่เราต้องตัด เราต้องตัดบนบัตร
มาชูเป็นคนตัดนะ ตอนนี้ตัดให้คนดูดูตัดตรงนี้ใหญ่ไปใหญ่ไปเอองั้นแหละ หืมมาประตัดให้มา
เป็น เคเตเตน้องปีบอะ
อ่ะน้องอยากบีบเป็นวาดอะไรวาดเลยอ่ะ
ฮะ ฮะปีแบบไหนอะ
บีบตรงนี้บีบตรงนี้บีบบีบบีบสองมือลูกบีบสองมือบีบบีบตรงนี้ด้วย โอ้ บีบอีกดิ โอ้มาชูปารู้แล้วปาทำเป็นรูป heart ดีกว่า
อู้ลูกพัก
บี บี อ่ะ
ว้าว
แล้วนี้ข้างบนนี้
ป้าป้า
ข้างบนนี้อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คืออ๋อปาทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ไงเกมชื่อหนังเรื่องอะไรนะ Squid Game เหรอใครดูบ้างยังตอนนี้ Squid Game เขามาเอาไอ้ตัวหุ่นยนต์มาวางไว้ที่ Darling Harbour นะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนี่รูปดาวนี่มีรูปดาวรูปอะไรอีกรูปวงกลม หยิบให้หมดเลยดีกว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่ตายตัวมาชูเราว่าป๊าป๊าว่าเราไปอบเลยไหมโอเคตอนนี้มาชูมาโชว์มาชูกำลังถือกล้องให้อยู่นะมา อบเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่อบไปเลยแล้วกันเอาสักสิบนาทีพอแปดสิบองศาบอกคนดูหน่อยสิว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
มันจะอร่อย super yummy แล้วมันจะอร่อยเป็น candy ว้าฮ่าฮ่า
โอเค
แล้วพาเอาลูกดาว
เดี๋ยวเรากลับไปตรงที่สตูดิโอ cooking ดีกว่า ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ ที่ผมเล็งไว้นะอยากลองสตรอเบอรี่นี้มากเลย cornflake cashew nut almond โอ้โหนี่เป็นเป็นถั่วเลยอันนี้ก็น่าจะอร่อย
พาน้องชอบ
แต่อันนี้ป๊าป๊าว่าอันนี้อร่อยสุด milk butter cashew nut corn flavor แต่น้องอยากกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมมาชูบอกคนดูสิถ้าใครจะส่งอะไรมาให้รีวิวมาชูจะรีวิวให้
น้องให้ผู้ชม ส่ง New Elsa Dress แล้วมันมี Elsa Snow Glow แล้ว Elsa Magic Wand ด้วยค่ะ
อืม ขอเยอะจังเลยนะเนี่ย
เราไปดูว่ามันใกล้สุกยังนะคะ มาชูมาโชว์นะ remember every time นะ
โอเค โอเค remember every time เลยเหรอ
ยัง ใกล้สุกแล้วนะคะ
น้องรู้ได้ไงว่าใกล้สุกอะลูก
เพราะน้องเห็น
ถ้ามันสุกมันต้องดูยังไงว่ามันสุกอะคะ
ต้องดู very inside
ป๊าป๊าว่ามันเหมือนมันเหมือนอื้อด็อกกี้เลยอะ
<laughs>
ป๊าป๊าเราเราซื้อกินง่ายกว่านะลูกเนาะแต่ทำกินก็สนุกดีใช่ไหมเดี๋ยวลองเราลองกินก่อนดีกว่าที่เขาส่งมาให้กินอร่อยหรือเปล่าน้องว่าอร่อยไหม
อร่อยน้องจะโชว์อันนี้นะ เดสตรอเบอรี่มันจะอร่อยมากเลย That's why น้องจะกินสตรอเบอรี่วัน first เลยแล้วเราจะ try นี้ today ด้วย Yummy What?
สุกยัง
Almost นะ
สุกแล้ว
Yeah!
แต่น้องยังไม่สุกเลย
อันอันไหน
อันนี้สุกแล้วอันนี้สุกแล้วอันนี้สุกแล้วเขาบอกว่าถ้าคลุกเสร็จแล้วให้วางไว้ในเตาอบก่อนแป๊บนึง ถ้าหิวแล้วตอนนี้
Yummy, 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 yummy.
เดี๋ยวเราลองกินของที่เราทำเสร็จแล้วลองกินของที่เขาส่งมาให้กินดูนะว่าไหนอร่อยกว่ากัน
ป้าน้องจะกินสตรอเบอรี่วัน กิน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 
มา มา น่าจะได้กินแล้ว ว้าว
มากิน star one ก่อน
ป๊าป๊าว่ามันดู โอเคอยู่นะนี่ไทยไทยไทยไป
ป้าน้องมากินมากิน star one
โอเค star one star one
บ้าบะฮีโร่
มาชูมันร้อนนะลูกนะดูจากสภาพแล้วนะมันไม่มันไม่มันมันโอเคไหมลูก
Okay.
มันโอเคอยู่เนาะอืม
It smells good I to eat the star one.
อ่า star one แกะให้นะ
Strawberry.
โอ้โอ้ sorry
Mm, good night, นะคะ Good.
อืมมาป้าว่านะเรามาลองกินอันนี้กันดีกว่าถึงพระเอกของเราแล้วน้องอยากกินอันนี้ก่อนเลยใช่ไหมสตรอเบอรี่ ป้าได้กินสตรอเบอรี่เลยนะตรงนั้น
Oh my God.
หลับตา อืมโอ้ยสี pink ด้วยอ่ะอืมเฮ้ยหอมอันนี้หอมมาชูต้องบอกก่อนกลิ่นเมื่อกี้อ่ะน้องให้ป้าให้น้องดมแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับให้น้องดมก่อนอันนี้
Yummy.
อ่ะกับอันนี้
Good.
อันไหนหอมกว่า ดูสิเฮ้ยแต่มันเป็นสตรอเบอรี่ pink เลยนะ
น่ากินเลยอ่ะ
โอ้โห อ่ะชิมดู ชิมชิมชิม ชิมสิครับ อืม อืมอร่อยกว่าเยอะอันนี้อร่อยเนื้อสัมผัสมันแบบเนียน อืมแล้วข้างในมันมีอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
อืม
อืม
ป๊า
ใช่อืมมีสตรอเบอรี่ อีกรสนึง นี่คาราเมล อืมหนึ่งซองนะครับผมจะหนักอยู่ที่ซองละสามสิบห้ากรัม
Dog smell. Mm.
คุณนะ อืมไปเท่านี้กินเล่นได้เพลินเลย อันนี้ถั่ว อืม mixed nut ที่ผมให้อร่อยกว่าสตรอเบอรี่เลยนะเด็กอาจจะชอบสตรอเบอรี่แต่สำหรับผมเนี่ย mixed nut นี้อร่อยมากอันต่อไป อุ้ยอันนี้ทรัฟเฟิลมีเกล็ดเห็ดด้วยนะอันนี้คือเห็ดนางลมหลวงนะครับน้องลองพูดดิเห็ดนางลมหลวง
ให้น้ำลงหัว
เห็ดนางลม <laughs> อันนี้จะออกเป็นแบบ savory หน่อยรสชาติแบบเป็นเหมือนอาหารมาดู อันไหนอร่อยสุด สี pink น้องชอบสี pink ใช่ไหมครับถ้าถามผมนะผมชอบ mixed nut อันดับหนึ่งอันดับสองสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ต้องสั่งเลยอันดับสามคาราเมลมาชูแบบนี้อยากชิม ส่งให้มีหน่อยอันสุดท้ายแล้วเลย อันดับสี่ทรัฟเฟิลที่สำคัญนะครับมันไม่คาวไม่เหมือนแบบมันฟูแล้วมันมันนิ่ม texture มันละลายในปากผมลองอมแบบไม่เคี้ยวนะ อืมมัน melt ในปากเลยมันแบบมันละลายในปาก
มันเหมือนไอซ์
ใช่แล้วพอเรากัดเข้าไปยังมี texture อย่างอื่นๆอีกให้แบบว้าวเขาบอกว่าพลังงานหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่น้ำตาลสิบสามกรัมไขมันศูนย์กรัมอร่อยผ่าน
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
สตรอเบอรี่ผ่านสตรอเบอรี่มันหอมมากเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาทำไงให้มันไม่เหม็นคาวนะแต่ว่าชอบ
น้องน้องเคยคุณผู้ชมอีจิสยังไม่เปล่า
นี่นี่ถ่ายถ่ายตรงนี้ลูกต้องอ่ะอืม
I go. I want it.
โอเค มาดูสวัสดีคนดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ขึ้นข้างบนเห็นไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเย้อ่ะฝากบอกผู้ชมด้วยว่าตรงไหนจับได้ตรงไหนจับไม่ได้ห้ามมายุ่งกับ body ของเรา
Everywhere มันจับไม่ได้ต้องบอกก่อน
แล้วเราก็ไม่ได้ให้ทุกคนมาจับใช่ไหมคะถ้าสมมติมีคนมาแอบจับ
Tell father mommy หรือ teacher เนาะ
เก่งมากลูก
ต้องบอกเขาว่ายังไง
Stop it. This is my body.
เก่งมากลูกโอ้เก่งมากเลยก่อนเลย yes you are right โอเคนะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกว่าการกระทำของหนึ่งจักรยานเป็นการกระทำที่ถูกปกติของครอบครัวที่แบบว่าสนิทสนมกันนะครับผมขอแนะนำให้เลิกดูคลิปผมไปเลยเราคิดไม่เหมือนกันสวัสดีขอลาไปก่อนอย่างนี้นะครับบ๊ายบายมาชูขอมาป้าโชว์หน่อยสิอ๋อ I love you.